เอาถึงกับไปอีแค่เลยอีแหละ ที่แรกว่าเอาแบบซับเรียบร้อยมา
อันนี้เอาลวกอ่ะพี่ เนี่ยเดี๋ยวใส่
ต้มเลยเดี๋ยวต้มต่างหากครับ
วิดีโอ เป็นวิดีโอ
นี่อย่างนี้น้ำนี่
เออน้ำปลาน้ำปลาครับ
ครับ
อะไรแบบนี้กันนั้นนะ
ให้หาเมีย ให้หาเมีย
ให้ ให้อะไรหาเมียเหรอ
มันขนาดนั้น
เมื่อพี่ได้มาเวียง แม่กวันอ่อน ใจเจ้ามาด่วนตัดร้อนฟังคำพี่ก่อนอย่าร้อนลุงจา คนใต้ใจซื่ออย่างนี้ คนนี้น้องเป็นไปได้ คนใต้
วิดีโอ
ไม่เคยหลอกใคร
วิดีโอ
น้องลุงน้องลำวง ไม่เคยหลอกใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคน
เลยเสาซับมาหน่อยเดียวครับ
บอกจื่อด้วยกับจื่ออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ
ครับ ม่อนไอ้
ม่อนสายลมเนี่ย
ม่อนไอ้ม่อนสายลม ม่อนสายลม
อ๋อมาถึงโรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนครับโรงเรียนเขียวๆเนี่ย
โรงเรียนเนี่ย
เออผมใกล้ถึงแล้ว
เขียวเหลืองๆเนี่ยโรงเรียนเนี่ยนะ
ม่วงม่วงไหม
เนี่ยมี
สนามบ้านสีม่วง
หัวสีม่วงเออ
มีม่วงมีเขียว
หัวจิ
เราพอทางซ้าย
ผมมาแบบนี้แล้วลูก
มาเอาผม
มาละมาละเดี๋ยวมาละ
เอ๊ะมันคงมาคนเดียวมั้ง ฮะ เออ
ล้ำล้ำแล้วไอ้กุ๊กเออ
เดือนเมษา หนุ่มเดินมานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สงกรานต์น้องก็